เรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมกันไปแล้วครับกับเกมของ Spongebob ที่สักปีหนึ่งเนี่ย ช่องเรามันจะมีเกมนี้มา โอเคผมจ่าสวัสดีครับวันนี้กับผมข้าวผัดนะฮะ Spongebob Nigh Shift ก็อย่างที่พูดไปเลยครับว่าเกม Spongebob แนว Horror เนี่ย คือสักปีหนึ่งไม่ต้องมีอ่ะแล้วคือในหลายเกมมันก็น่าสนใจนะไม่ใช่ว่ามันทำออกมาแค่ในเดือนน่ะแล้วก็เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมฮะที่ออกมาดูดีมาก คือมีรีวิวอ่ะจากช่องของคุณ Class O ใช่ไหมคืออันนี้เนี่ยผมเห็นเขามันผ่านบ่อยแล้วนะฮะคือเขาเป็นช่องที่เล่นเกมแล้วก็ใช้ความ <laughs> ใช้หุ่นของตัวเองเป็น stereotype ในการแบบว่าเล่นตลกอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือไม่มีรีวิวจากว่าแชทอะไรประมาณเนี้ย L เกมอ่ะฮะ V เกม Ghost V เกม V เกม Ghost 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 สิบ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 ผมเลยไปไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันจะเป็นขนาดไหน โอ้เย่แม่งสีมาอย่างนี้ <laughs> อ่ะฮะนี่โปรดอย่าออก อันนี้คือปุ่มออกใช่ไหม ไม่มีตั้งค่าเลยด้วยเหรอ อ่ะไปเลยก็ได้ฮะ ไปเมื่อกี้มาดูเงียบๆแล้วเนี่ยจังวะ
Disclaimer, this is a fan-made game and is not affiliated with, endorsed by, or associated with Nickelodeon.
นี่คือ fan-made game อือฮะ
Not intended for commercial use or profit.
เขาบอกกันว่าเกมนี้ เป็นเกม fan-made ฮะไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง
Any donations received are strictly to support the developer
อะไรกับเรื่องหลักของ เกม แล้วก็ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับสปอนบ๊อบพนั้นฮะ
not be considered as payment for the game.
เกมนี้เนี่ยทำมาเพื่อ
Warning,
entertainment เท่านั้นเกมนี้มี
this game contains an unsettling or disturbing content.
jump scare
It may not be suitable for all audiences.
โอ โอเค โอเค
Player discretion is advised.
jump scare jump scare ว้า ว
Good morning, Gary. What are we gonna do today?
Good morning แกรี่ไม่มีซับให้กูด้วยชิบหายแล้ว
I'm exhausted from yesterday's Diddy party.
กู Diddy Part Diddy Party กูพูดว่าอะไรนะ กูกูไป Diddy Party มาเมื่อวานเหรอว่าไงแกรี่แมวกูไม่เข้าใจทำไมแกรี่เป็นแมววะ
La da day, la da do, la da
ว้าว <laughs> กู
la da dim, la da dum,
กูไม่เข้าใจ อะไรวะเนี่ย
la da do. La da day, la da do, la da do, la da do, la da.
ฮะ
What comes after next?
เอ๊ะ
Ah, fuck it! I forgot. Let's go to work.
โอเค อะไรวะเนี่ย กูไม่เข้าใจ
Yippee!
ไปทำงานฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเข้าห้องกูกูออกมาจากห้องไหนนะทำไมห้องมันเปลี่ยนวะเนี่ย กูเข้าไปห้องน้ำแล้วกูออกมา มันควรจะไปห้องนอนกูไม่ใช่หรอไม่ใช่ไปเลยฮะ ไปดูไปดีกว่า
Breaking news!
เฮ้ย
In an unexpected turn of events, Krusty Krab owner Mister Krabs has raised prices to unprecedented levels.
What the fuck
The increase in their appetites elsewhere.
อ่าฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
Yes, you heard it right.
กูไม่เข้าใจอะไรทุกอย่างเลยอ่ะ
Customers are abandoning the Krusty Krab and flocking to Plankton's Chum Bucket instead.
มันพอเข้าใจ แต่ละบาง คำอยู่นะแต่ว่าพอมัน ไม่มีซับแล้วกูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
The question on this shocking development.
ที่กูเข้าใจก็คือมิสเตอร์ แคปเพิ่ม
Hi, my name is Jack. I used to love the Krusty Krab, but now the Krabby Patty costs more than my rent.
ราคา ของ Krabby Patty เห รอ
I can't afford that. So I gave the Chum Bucket a try, and honestly, it's not that bad.
<laughs> แล้วก็ ถามว่า มิสเตอร์แคปทำเกินไปหรือเปล่า
Plus, Plankton's giving out free refills.
ไอคนที่ไม่สัมภาษณ์แม่งก็บอกว่า
I mean,
ราคา Krabby Patty นี่แพง
who could say no to that?
กว่าค่าเช่าห้องกูแล้วอ่ะ <laughs> กูไม่กูไม่เข้าใจอะไรเลย
Thank you for your input. Clearly, the tides are
loading โอเค ถ้าเป็นคำว่า loading เป็นแบบว่า อ่า a mean time หรือว่าอะไรอย่างเนี่ย
Fuck my life, I have to go to work again.
แล้วว่าใ ห้มัน
There's no customers anyways.
<laughs> Fuck my life ช่างหัวแม่งเดี๋ยวว่าชีวิตกูไม่ต้องไปทำงานเลยมี เอ็น พี ซี ด้วย แค่อย่างกับ จีที
Plankton is using fake meat on his burgers.
เอ
Come to the Krusty Krab for the real thing.
The owner of the Krusty Krab is so greedy. I'm never spending a dime there again.
คุณเกลียดเนื้อปลอมๆที่อยู่ในเบอร์เกอร์หรือเปล่าเหรอมาดิ Krabby Patty ดิเพื่อนเนื้อจริงๆอ่ะเฮ้ยเจ้าของ Krabby Patty แม่งโคตรขี้เหนียวแม่งโคตรเห็นแก่ได้เลยสัตว์เลยกูไม่ไปหรอกโอ้เย่เชี่ยนี่กูเล่น จี ที เอ หรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันสุดยอดขนาดนี้อ่ะบุกกันได้ไหม
Ha!
เฮ้ย
Yippee!
เฮ้ยไปหา Squidward ดีกว่า
Yippee!
Squidward ลองคุยอีกรอบดิ
Something seems off tonight.
Yeah, it's you. Get lost, freak.
อืมดูไม่แล้วแปลกนะคืนนี้ใช่ใส่หัวไปซะไอ้โรคจิตฮะอะไรวะ
Ha!
ฮะ
Yippee!
เย็บปี
Ha!
Squidward
Squidward! We better have a bath together next time.
Squidward
Otherwise I'll tell my parents to stop giving you money.
<laughs> ว่าเตล Squidward แล้วเราจะอาบน้ำด้วยกันนะครั้งหน้าเนี่ยแล้วก็อะไรไม่รู้นะเมื่อกี้นี่กูฟังไม่ทันมันนี่มันนี่อะไรอย่างเฮ้ย Squidward เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็นช่วงอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็มาหาด้วยกันนะอันนี้บ้าน Patrick ปะ Patrick
SpongeBob, go away. I partied like a sea cucumber last night. I'll crawl to the Krusty Krab when the room stops spinning.
ไม่ไม่เข้าใจอ่ะได้ยินแค่ว่ามึงไปเสร็จไหนก็ไปแล้ว Spongebob กูยุ่งอยู่ปะไม่เข้าใจเลยอะไรวะเฮ้ยได้มารถเมล์
Yippee!
รอก่อน
Yippee!
ผมต้องรีบไปทำงานไม่ได้ทำงานสาย
Ha!
เฮ้อ
Yippee!
ยิปปี
Ha!
เฮ้ออันนั้นคืออะไรอ๋ออันนั้นคือเกาะใช่ไหมเกาะที่มันอยู่ในในเรื่องที่มันอยู่ข้างบนบนบนหัวเชี่ยรถแรงจัดถ้ากูโดนชนจะเป็นไงวะเนี่ยแล้วเกมมันดูอิสระมากเลยนะมาเลยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยกูนึกว่าจะมีแบบฉากจบแบบ bad end อะไรมาในสักหน่อยไม่มีหรอ
Ha! I missed the bus.
ไอเชี่
Looks like I'll have to walk all the way to the Krusty Krab on foot.
ย เออฉันพลาดรถเมล์ดูเหมือนว่าจะต้องเดินเท้าเปล่าๆไปถึงร้านเลยแล้วเนี่ยโอ้เย่กูเดินข้ามไปได้ปะ
Yippee! Yippee!
เหมือนนี่บ้านมีอะไรด้วยของเขาผมเข้าไปได้ปะถ้าเข้าไปได้นี่คือเกมมึงก็สุดเลยนะเว้ยถ้ามันเข้าไปเคาะได้แล้วมีบทพูดนี่คือมึงทำมาระดับเดียวกับลาสวินเตอร์อาร์เลยเนี่ย
Ha! Ha!
ไอ้ไรนั่นเขาแบบขยันจัดไง
Ha!
อันนี้มันไม่น่าได้ปะ
Ha!
เนี่ยเป็นแค่ฉากเฉยๆเฮ้ย
Is your mother home?
แม่นายอยู่บ้านหรือเปล่าเชี่ยเอาเรื่องจัด
Yippee!
นี่มันระดับขยันโคตรๆเลยเนี่ย
Yippee!
แม่นายอยู่บ้านหรือเปล่า Spongebob มึงแปลกๆนะเพื่อนกูไม่มึงไม่ใช่
Yippee.
spongebob ที่กูรู้จักเลยอ่ะมึงไม่ใช่เด็กไร้เดียงสาเหรอวะ
Yippee.
แต่นี้มีบทพูดแท้โถ่เอ้ยนึกว่าจะแบบว่า I call you tonight come to my house and oil up อะไรประมาณนี้
Yippee.
แสดงว่ากูสามารถที่จะเดินไปนู่นได้เหรอ
Ha.
เหมือนไม่มีอะไรไม่ต้องไปหรอกมั้ง
Yippee.
โล่งๆไงไม่รู้
Yippee. Yippee. Ha.
เฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ทันได้เข้าร้านเลยมืดแล้วเหรอ
Yippee.
ชิบหายแล้วมิสเตอร์แคทต้องด่ากูแน่ๆเลยกูมัวจะเอ้ย What the fuck อะไรมึงเป็นอะไร Spongebob
Ha. Yippee.
อยู่ๆมันก็จะจะร้องก็ร้องแล้วมันซูเข้าไปข้างในเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรปะวะ
Ha.
<laughs> กูตกใจหมดเลยอยู่ๆมันจะร้องขึ้นมาก็ร้องเลยเหรอ
Yippee. Ha. Ha.
มันมีอะไรมิสเตอร์แคททำร้ายมึงได้ไง
Ha.
หรือว่าเห็นภาพอะไรบาดตาหรือเปล่า
Yippee. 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 Ha.
อ๋อมันไม่มีคนในร้านเลยนี่หว่าว่ามันมีข่าวเมื่อกี้ใช่ปะ
Where the hell have you been all fucking day, SpongeBob?
I'm sorry, Squidward.
มึงไปไหนมาทั้งวันว่าสปอนบ๊อบ
I was drunk as fuck, and I had a lot of wet dreams about us.
I'm still drunk from yesterday, too,
ขอโทษนะสคิดเวิร์ดกูเมาเป็นบ้าแล้วกูก็มีฝันเปียกเกี่ยวกับเรา
but I came on fucking time. Now you better go make some Krabby Patties before Mister Jew Krabs comes and finds you not working.
สองด้วยฮิ ฮิ ดังนั้นมันก็ไม่ได้ไปทำงาน
Okay, Mister Grumpy Pants, I shall make the best Krabby Patties the world has ever seen.
ซะก่อนที่มิสเตอร์แคท จะมาแล้วก็ ไล่มึงออกอะ อะไรวะเนี่ย something is missing แต่ละอย่างเชี่ยกูกูสยองว่ะ
Yippee.
ช่วยกูด้วยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ patty
Ha! I guess I have to wait for the patty to cook.
I get I had to wear the party to club
Yippee. Ha!
มืดมากเลยอะเฮ้ยมึงนานจังวะเฮ้ยโอเคกูขออย่างอื่นไปเสียก็ได้เออแล้วก็เหลือแค่เบอร์เกอร์เฮ้ย What the hell
Yippee.
อะไรอะรถซิ่งชิบหายแล้วกูต้องทำเบอร์เกอร์ให้เสร็จก่อนที่มิสเตอร์แคทจะมามันกำลังไอ้นี่อยู่อ่ะมันกำลัง cooking อยู่อ่ะ
Ha!
ใครมาวะ Squidward เฮ้ยนี่มัน Patrick นี่หว่า
Patrick, what are you doing with that car? Where did you even get it?
Wouldn't you like to know, Wayne SpongeBob?
นายเป็นโรคมาจากไหนวะ Patrick
Some of us were just born to win.
Ah, but you do not even have a job.
Jobs are for slaves. Now, fetch me a Krabby Patty, will ya?
<laughs> งานเนี่ยคือสำหรับพวกทาสเว้ย
Make it quick. I've got business to attend to.
คราวนี้เอาเบอร์เกอร์มาให้กูได้แล้วกูต้องไปทำเอ่อธุรกิจหน่อยอ่ะมันยังไม่เสร็จเลย Patrick รอก่อนได้ไหมฮะ นี่นายอยากจะได้เบอร์เกอร์ของฉันเหรอฮะ นุ่มๆเลยนะ โอ้ตาหวานมากเลย Patrick ไปทำอ๋อใส่แว่นโอ้โถ
Yippee!
กูดูว่ามึงตาหวานมึงเยิ้มหรือเคลิ้มอะไรมา
Yippee!
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวนะต้องใส่ครบปะเนี่ยตัวจะมีอีกชิ้นหนึ่งด้วยเดี๋ยวนะนี่สูตรของแคปปี้ปาร์ตี้เป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออก็คงจะขนาดนี้แหละมั้ง อ่ะ เรียบร้อยแล้วเอาไปไอ้โง่ กินไม่ใช่แล้วก็ใส่หัวไปไหนก็ไปไป
Talk later, Wage SpongeBob. I got business to attend to with the Breath Party.
มันไม่ดีมาก Spongebob ก็ต้องไปทำธุรกิจหน่อยกับอะไรที่อย่างเมื่อกี้นะไม่เข้าใจอ่านไม่ออกเพื่อน ไปไม่ได้ไหมอ่ะฉันไม่อยากจะเป็นคนทำเบอร์เกอร์เฮ้ย คราวหน้าก็เบาเพลงลงหน่อยเลยชาวบ้านเขาก็ออกมาด่าหรอกเปิดดังขนาดนี้ตอนมืดเนี่ย เสร็จแล้วอ่ะไม่มีอะไรทำแล้ว รู้เบิร์ด
Stop fucking around, SpongeBob! Take this mop and clean the Krusty Krab.
หยุดเดินไป ได้ไหมแล้ว Spongebob
I think someone puked in the bathroom.
อ่าฮะ เอาไม้ม็อบแล้วก็ไปทำความสะอาดซะฉันคิดว่ามีใครบางคนอะไรสักอย่างในในห้องน้ำเหรอ
What the hell? This is not puke.
What What the hell อะไรวะเนี่ย
I have to put the mop in the bucket.
โอเค เนี่ยนี่กูเล่นเกมทำความสะอาดอยู่ปะเนี่ยไอเกมที่มันแบบว่าทำความสะอาดไอ ฉากฆาตกรรมหรือว่าอะไรอย่างหนึ่งอะ อืม Average Game Horror โดยเฉลี่ยฮะ ต้องมีฉากที่เราต้องมาทำความสะอาดอะไรอย่างหนึ่ง แล้วก็เจอเข้ากับเรื่อง มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ทำไมประตูปิดเองวะ
I guess that is all.
แค่นี้เหรอ มั้ง
Let's ask Squidward what to do next.
ไปถาม Squidward ดีกว่าว่าทำอะไรต่อ Squidward
Squidward, there was blood everywhere in the bathroom.
มันมีเลือดเต็มหมดเลยอ่ะ
I cleaned it up.
Yeah, right, SpongeBob. Sure, I believe you. Now take this garbage to the back of the Krusty Krab.
ใช่ Spongebob กู
There's a trash can there.
เชื่อมึงแบบกูเชื่อว่ามีเลือดนะคันนี้
And be careful not to throw yourself in along with it.
ก็เอาขยะไปทิ้งได้แล้ว อะไรของอะไรของมึงเนี่ย
Yippee!
เดี๋ยวกูก็จับมึงทำปลาหมึกทาโกยากิเลยหานี่มึงไม่มี
Ha! Ha! Ha!
อารมณ์ขันเลยเหรอวะ โอ้ จะอยู่จะมีก็มีร้อยวันพันปีไม่เคยมีเสียง ambient แบบว่าข้างนอกอะไรประมาณนี้ตอนเราเดินมาก็ไม่มีนะพอกูขยะไปทิ้งไม่เสือกมีเฉยเลย ก็ก็ก็เอาเรื่องอยู่ มันก็มีอะไรหรอกมั้ง เนาะ มันโล่งขนาดนี้ถึงมีผีกูวิ่งหนีได้อ่ะเออ
Okay, let's go back inside. It's creepy out here.
โอเค ต้องกลับไปข้างในแล้วข้างนอกนี้ไม่โคตรน่ากลัวเลย
Yippee!
ไอ้กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้
Yippee!
ไม่พลาดเลยฮะเกมแนว horror เนี่ย
What the fuck, Squidward?
ไอ้ Squidward ไป ไหนวะเนี่ย
Where are you?
ฮะ Squidward Squidward where the hell are you? Squidward ไม่เปิด
Ha!
เพราะ
Ha!
เอ๊ะ มีปะ
Ha!
ไม่มี แสดงว่าอาจจะไปไปไปพักไปเบรกหรือเปล่าฮะ
Yippee! Ha!
หรือว่าข้างในนี้
Yippee! Ha!
กูขอกูขอโดดเช็คก่อนเลย
Ha!
Squidward
Yippee!
อ้าว ไม่เห็นมีใครเลย เอ้ยเจ้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย Mister Krabs Super Secret Definitely Private Keep your nose out of it daily ว้าว วันที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด กับการทำกำไร อ่าฮะ นี่ยังเป็นสูตรทำกำไรของ Mister Krabs หรือเปล่า ว่าแต่กูกูต้องไปไหนนะ กลับบ้านดีกว่าไม่อยู่แล้ว สงสัยกูต้องไปโบกก็ได้แหละฮะ เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว
Ha!
ฮะ มันมีแค่มีปาร์ตี้สองล้านเหรอ เอ๊ะ
Ha!
เฮ้ยกูไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมมันมีคู่แข่งเหรอเปิดใกล้กันขนาดนี้แล้ว
Yippee! Ha! Yippee!
สไตล์ร้านใกล้กันด้วยนะ
Ha! Ha! Ha!
เอาแล้วรถทัวร์รถบัสรถอ๋อ น่าจะเป็นร้านที่เป็นคู่แข่งของ Mister Krabs ไม่ได้เลย พอ Mister Krabs มันปรับราคาหรือมันทำอะไรสักอย่างเพิ่มในข่าวอ่ะ คนก็เลยแห่มาร้านนี้ป่ะวะ
Yippee!
ร้านเราก็เลยโล่งไปนี่เลยมีแต่ Patrick ที่มาใช้บริการแล้วมึงไม่ได้ใช้บริการแล้วมึงมาขอกินฟรีไอ้เป็ด
Yippee! Yippee! Ha! Ha! Ha!
อ๋อสาขาสองฮะใช่เหรอ
Ha! Yippee! Ha!
เว้ยแล้วอะไรวะเนี่ย ลูกค้าเต็มเลยอะ
SpongeBob! Get back in the fucking kitchen now!
I guess it's time to use the Patty Net Blaster.
<laughs> Spongebob มึงกลับไปที่ข้างในแล้วก็ทำเบอร์เกอร์ได้แล้ว
Ha!
ถึงฉันว่ามันคงจะใช้เวลาใช้ อะไรวะเนี่ย อ๋อเครื่องยิง เอาไปเลยวู้วู้วู้เอาไปเลย กินให้อร่อยนะครับ ของฟรีของวิเศษ กูไม่คิดตังค์สักบาทเลยอะเนี่ย Mister Krabs ด่าตายห่าเลยวู้ฮู้ สาขาสองนี่ใครเอาเปิดว่า Mister Krabs เหรอ แผนธุรกิจอะไรมานี่ป่ะ โอ้ย แล้วลูกค้าแม่งหน้าทรงเดียวกันหมดเลยอะอะไรวะเนี่ย เอาไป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  เอาไปเอาไปเอาไป กินได้อิ่มแล้วกลับบ้านใส่พวกเชี่ย ดึกขนาดนี้เราจะมากินเบอร์เกอร์อีก เฮ้ย เอาไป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  ไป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 เดี๋ยวก็ไปไปเดี๋ยวก็ไป อืม สนุกดีแฮะ
Oh no, the Alaskan bullworm!
What the hell? What?
ไส้เดือน แล้วเสียงอย่างดัง Squidward
Ah, SpongeBob. What the fuck am I doing with my life? I wake up,
สปอนบ๊อบกูทำอะไรกับ ชีวิตกูวะเนี่ย
I come to this grease-stained hellhole. I listen to anchovies scream meep meep in my fucking ears.
อ่ะฮะ
And now, now I just watched a fucking giant worm eat a bus full of customers. You know what? Fuck this. Fuck crabs. Fuck this job. I quit. I'd rather stick
Yippee!
อะไรวะ
my head in a fryer than deal with this bullshit for another second.
เฮ้ย What the fuck
SpongeBob, help me!
โอเคกูช่วยช่วยยังไงอะ
Looks like it's time to dive back into glory holes.
เมื่อกี้เขาบอกว่ากูทำไม่ได้กับชีวิตกูวะเนี่ยแม่งกูเพิ่งเห็นลูกค้าทางรถบัสโดนกินไปโดยหนอนช่างหัวงานนี่เดี๋ยวกูปะกูพอแล้วกูกลับบ้านแล้วแล้วมันก็โดนหุ่นยนต์สักอย่าง
Thank you so much for playing Chapter one of SpongeBob Nigh Shift.
เอ้า
More chapters coming soon.
อันนี้คือ chapter หนึ่งเฉยๆจบแล้ว <laughs> รวมสนิทแล้วฉาก jump scare ก็คือฉากเดียวตอนที่กูเดินไปร้านตอนกลางคืนเพราะว่าน่ากูกูน่าจะไปช้าแล้วมันมืดมั้งกูก็เลยตกใจว่ากูไปช้า โอเคผมสำหรับวันนี้กับเกมของ Spongebob Nigh Shift ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ ปีหนึ่งเกมที่ก็นะสูตรเสด็จเดิมของ SpongeBob Horror ในเกมอินดี้แพลตฟอร์มนั่นเลยฮะ ถามว่าสนุกไหมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันฮาดีนะไอ้ตรงเนื้อเรื่องที่มึงเขาใส่มาอะไรมั่วๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับแนว Meme เท่านั้นเลยทั้งดิดดี้ทั้ง เออนั่นแหละสำหรับคนที่อยากลองเล่นแล้วก็รอติดตามใน chapter ต่อไปเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ SpongeBob เกมนี้แม่งโคตร freaky เลยวะ Freaky.